我牵上沙漠之舟，走在无垠的黄沙中，
เป็นหน้าพี่กับนิน
心中怀揣着
นี่นี่คิดถึงพี่จนเอาไปฝันเลยเหรอเนี่ย
风在耳边
คิดถึงทำไมพี่ก็อยู่ข้างๆอยู่แล้ว
着古老的轻重，
ต่อให้อยู่ข้างๆก็คิดถึงอยู่ดีนี่
เนี่ยเออพี่คิดว่ามันแค่แบบเนี่ย
ถ้าหาเยลลี่
远方的
เป็นหน้าพี่กับนิน นี่นี่คิดถึงพี่จนเอาไปฝันเลยเหรอเนี่ย
在心中跳动，
คิดถึงทำไมพี่ก็อยู่ข้างๆอยู่แล้ว
沙漠
ต่อให้อยู่ข้างๆก็คิดถึงอยู่ดีนี่
เนี่ยเออพี่คิดว่ามันแค่แบบเนี่ย
ถ้าหาเยลลี่
踏过岁月的痕迹，追寻那片星空。沙漠之舟带我前行，穿越这荒芜的风景。心中的火永不熄灭，照亮未知的旅程。风沙之中，我不回头，向着希望勇敢奔走。沙漠之舟与我相拥，书写属于我的光荣。星光洒在夜晚，沙漠变得温柔，回忆如沙流淌，故事在心中留。我和沙漠之舟，继续向前方游，寻找那片绿洲，让生命战古老。